เพื่อนๆตอนแรกลิศว่าจะไม่ถ่ายนะคะ ว่าจะกินเลยเพราะว่าลิศเอามาอุ่นแล้ว พอเวลาเอามาอุ่นเนี่ยมันก็จะแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ แต่ว่าอร่อยค่ะ ก็เลยถ่ายสักนิดนึงนะคะ ขนมถ้วยนะคะ นุ่มมากกะทิหวานมันเค็มกำลังดีเลยกะทิเขาจะนัวๆค่ะเพื่อนๆอร่อยนะ แล้วก็ตัวขนมกล้วยเนี่ยนุ่มนะคะ ยิ่งเอามาอุ่นเนี่ยยิ่งนุ่มมากเลยอะแล้วกล้วยเยอะมาก อร่อยค่ะ อร่อยทั้งสองตัวเลยค่ะ
ไปขยับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ลิศอยู่ที่ตลาดนัดหลังธนาคารกรุงเทพถนนเสือป่านะคะลิศพาเพื่อนๆมาร้านเจนุชนะคะ เจนุชขนมถ้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กำลังหยอดเลยนะคะ
ค่ะ
ใบเตยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใบเตยค่ะ
ตัวนี้คือกะทิใช่ไหม
อันนี้ ไส้ค่ะกะทิใส่ทีหลังนั่นค่ะ เป็นไส้ก่อนหยอดไส้ก่อนแล้วก็หยอดหน้าค่ะ
อ๋อหยอดไส้ก่อนนะคะ ที่อันนี้คือแป้งแบบนี้ไหม
ค่ะแป้งข้าวเจ้าค่ะอันนั้นเป็นไส้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวหยอดหน้าไปพร้อมกันได้เลย
อ๋อ
หยอดพร้อมกันได้เลย จะมีถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ นี่หยอดไส้ก่อน
นอกจากขนมถ้วยแล้วก็จะมีอันนี้ขนมกล้วยใช่ไหมคะเจนุช
ขนมกล้วยค่ะขนมกล้วย อันนี้เป็นถ้วยใหญ่นะคะ
นี่ถ้วยใหญ่โหน่ากินมากเลยอะค่ะ
ถ้วยใหญ่หยอดเสร็จใหม่ๆค่ะ
เพื่อนๆฉ่ำมากอะ
ที่นี่เป็นตลาดเสือป่า
ตลาดเสือป่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาเรียก
อยู่หลังธนาคารกรุงเทพค่ะเพื่อนๆธนาคารกรุงเทพพลับพลาชัยนะคะถนนเสือป่า
อันนี้หยอดเกินแป๊บนึงเดี๋ยวใส่หน้าต่อ
เดี๋ยวใส่หน้าต่อนะคะ
นี่เป็นหน้า
เพิ่งมาตั้งร้านนะคะ ยังเช้าอยู่นะคะ
ค่ะเพิ่งมาตั้งร้านกำลังยุ่งเลยค่ะตอนนี้ ลูกค้ากำลังมา
ลิก็เลยได้เห็นการทำเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เจนุชมาวันอะไรคะ
มาวันจันทร์ค่ะตรงนี้มาวันจันทร์นะคะ มาเฉพาะวันจันทร์ค่ะ
วันอื่นไปไหนอะคะ
วันอื่นไปตามรายกลุ่มอะค่ะ
อ๋อ แล้วแต่ว่าตรงไหนมีที่ให้ลงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีที่ไหนบ้างคะ ประมาณที่ไหนบ้าง
ก็มีอยู่ สีลมซอย 10แล้วก็พัดพง ไปหลายจุดแล้วค่ะ
ตลาดแถวแถวสีลมนะคะ
สีลมค่ะใช่
พัดพงซอย4สีลมก็
ซอย 10ค่ะซอย 10แล้วก็พัดพง ตลาดพัดพง
ถ้า ITF ใช่ไหมคะ สีลมซอย10
ใช่ค่ะ
น่ากินอ่ะ
นี่หยอดเลยจุ่มเลย
มีทั้งแบบถ้วยเล็กถ้วยใหญ่นะคะ
ใช่ค่ะ ก็หยอด หยอดเลย
อ่า
แล้วก็เร่งไฟให้สุก
เร่งไฟนะคะ
เร่งไฟต้องใช้ไฟแรง
ถอยนิดนึงไฟแรงจริงๆด้วย <laughs>
ไฟแรง ไฟไม่แรงไม่ได้ค่ะ
ต้องไฟแรงนะคะ
ใช่
ขายยังไงอะคะ
อันนี้ชุดละ30ค่ะ
ชุดละ30เนี่ยเพื่อนๆหน้าน่ากินมากอะหน้าเขาจะฉ่ำๆนุ่มๆเลยนะคะ ขนมกล้วยก็ราคาเดียวกันนะคะ
อ๋อขนมกล้วยนี่ถูกหน่อย20 บาท
ขนมกล้วย20 บาทเท่านั้นเองดูนุ่มมากเลยค่ะทำเอง
ทำเองค่ะทุกอย่างทำเอง
หมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ขนมกล้วยนี่ทำมาจากบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวไม่งั้นไม่ทำไม่ทันอันนี้ทำ
ไม่ทันนะ แค่ขนมถ้วยนี่ก็หยอดไม่ทันแล้วเนาะ
ได้
30 บาทกี่ถ้วยอะคะพี่
30 บาทได้7ถ้วยค่ะ
7 ถ้วย
นี่เป็นถ้วยใหญ่
นุ่มมาก รสชาติเดียวกันแล้วแต่ลูกค้าจะอยากกินแบบถ้วยเล็กถ้วยใหญ่นะคะ
ใช่ค่ะ
เจนุชทำส่งด้วยไหมคะ
อ๋อส่งไม่ไหวค่ะก็
ทำไม่ไหวแล้วก็
ทำไปขายไป
อย่างนี้ถ้าให้มารับโทรมาสั่งไว้ก่อนอะไรอย่างนี้ได้ไหมนะงั้นรีบรบกวนขอเบอร์หน่อยค่ะ
ได้ค่ะได้ 088
ค่ะ
643
ค่ะ
4128ค่ะ
088
643
643
4128ค่ะ
4128 นะคะ
ค่ะ
เผื่อเพื่อนๆอยากทานนะคะ จะโทรสอบถามก็ได้นะคะ ว่าขายที่ไหนตรงจุดไหนใกล้อะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าสั่งเอาไว้แล้วก็มารับได้นะคะ อย่างวันจันทร์ก็ถนนเสือป่าค่ะ หลังธนาคารกรุงเทพ
ตลาดสด
เพื่อนๆอยากให้ดูขนมกล้วยมากเลยดูฉ่ำนุ่มมากเลยค่ะ ของลิศเอา เชิญค่ะ จะกินแล้วลิศ
30ค่ะ
ขนมแบบเนี้ย มีเสน่ห์นะคะ เวลาเห็นแล้วอดไม่ได้ อยากกิน ตลาดนัดหลังธนาคารกรุงเทพถนนเสือป่านะคะ เปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะเพื่อนๆ ตั้งแต่เช้าถึงประมาณบ่าย 2นะคะ ของขายมีหลากหลายนะคะ เสื้อผ้าก็มีของใช้ของกินเยอะนะคะ มาไม่ยากค่ะเพื่อนๆอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลกลางนะคะ เดินเข้ามาหลังธนาคารกรุงเทพค่ะเพื่อนๆ เค้กเอาถ้วยใหญ่ดีกว่าค่ะ
ถ้วยใหญ่นิ่มกว่า
แบบดั้งเดิมเลยถ้วยใหญ่
ใช่ถ้วยใหญ่เป็นดั้งเดิมถ้วยใหญ่จะนิ่มกว่า
<laughs> ถ้วยใหญ่จะนิ่มกว่านะคะ แต่ถ้วยเล็กนี่เขาจะแบบเหมือนพอดีคำใช่ไหมคะ
พอดีคำแต่ถ้วยใหญ่ความนิ่มมันแตกต่าง
เพราะว่าเขาจะแบนๆอย่างนี้ไงคะเพื่อนๆ
ใช่มันแบน
แล้วก็เอาขนมกล้วยด้วยค่ะ น่ากินอ่ะ แพ้ขนมไทยมากเลย
อ๋อ
ขนมไทยนี่จะกะทินะคะ แป้ง
พอดีทานเลยปะคะ
ยังค่ะ
อ๋อยังนะคะ
<laughs> คิดเลยค่ะ เท่าไหร่คะเจนุช
ไม่ค่ะ
30 50ไหม เท่าไหร่คะ กล่องละเท่าไหร่คะ
ก็อันนี้30นั่น
ไม่เอา ไม่เอาเจนุช
ทั้งหมดเป็น50
60 บาทนะ อ่ะ โหขอโทษทีนะคะ แบงค์ยับเยินมากเลยอ่ะ <laughs>
พี่ฤทธิ์คะอยากให้ทานน่ะไม่เอาได้ไหมให้ทาน
ขออนุญาตอุดหนุนรอบหน้านะ รอบหน้า <laughs> โอเค
แค่นี้เนาะ
โอเค อ่ะ ขอบคุณมากค่ะ ได้ส่วนลดนะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
20 30ค่ะเหมือนกันขนมกล้วยหลงกล้วยค่ะ 20นะคะ
เนี่ยเพื่อนๆ ขายได้เรื่อยๆนะคะ ถ้ามีฝีมือนะ เป็นขนมที่แบบ
ไม่20 บาท
คนชอบอ่ะเพื่อนๆ ขนมแบบเนี้ย เดี๋ยวเรารอดูนะคะ ตอนสุกใหม่ๆ ตอนนี้เร่งไฟแรง มีบริการแอปด้วยนะคะ
เลือกเลยค่ะแบบไหนดีคะ
20 บาท 4 กระทงนะคะ
สี่กระทงค่ะ
4 กระทง หัวหน้ากิน <laughs> เดี๋ยวกลับไปลองชิมที่บ้าน ดูนุ่มมากเลยขนมกล้วย
เมื่อกี้ใส่มะพร้าวให้ยังคะ
มะพร้าวไม่เป็นไรค่ะ หนูไม่ค่อยกินเท่าไหร่
อ๋อค่ะ นี่ทำมาจากบ้านเย็บกระทงใส่ทอง
นุ่ม กระทงอะไรทำเองหมดเลยใช่ไหมคะ
ทำเองหมดเลยค่ะ วันนี้เอามาแค่นี้ปกติจะมีขนมตาลด้วยทุกอย่างขนมไทยทำได้หมดค่ะ
อ๋อ ทำขนมไทยได้หมด
จ้า
ถ้าเพื่อนๆอยากสั่งขนมไทยนี่โทรมาสอบถามได้ไหมคะ ได้นะ ถ้ามีเวลาถ้าทำได้นะคะ ทำได้หมดขนมไทยค่ะ
ทำได้หมดทุกอย่างขนมไทยทำได้หมด ขนมต้มถั่วแปบทุกอย่างทำหมดค่ะ
โห มีฝีมือ
แต่วันนี้มาแบบสี่ถุง
นี่มาอย่างสองอย่างก็ลูกค้าก็ซื้อนะคะเนี่ย <laughs> ลูกค้าประจำ
ส่วนมากจะได้ลูกค้าประจำมากกว่า
ใช่ค่ะ ถ้าคนขายของเนี่ยได้ลูกค้าประจำนะคะ
ใช่ค่ะใช่
จะอยู่ง่ายขึ้น แต่ต้องขายนานนะคะ กว่าลูกค้าจะได้กินแล้วรู้รสมือนะคะ
ใช่ ลูกค้าเขาเคยกินเขาจะแวะเข้ามาเลย แวะเข้ามาซื้อเลยลูกค้า เขาต้องใส่มะพร้าวให้น่ากินมะพร้าวทึนทึก
มะพร้าวทึนทึกนะคะ ลูกเขาจะเป็นแบบนี้เนี่ย
ใส่กะโรยก็น่ากิน
เนื้อสวยมากเลย
โอ้ยน่ากิน คนที่นี่จะมาตอนช่วงเที่ยงมากกว่าค่ะ
คนที่นี่เดินช่วงเที่ยงนะคะ
ช่วงเช้าก็ได้เรื่อยๆอยู่
ช่วงเช้าก็คนก่อนไปทำงานอะไรแบบนี้นะคะ
ค่ะได้เรื่อยๆ
ได้เรื่อยๆ
ป๊าบ
อันนี้สุกหรือยังเอ่ย
อันนี้คือสุกนะคะ
สุกแล้วนะคะ
ดูไฟได้เลย
ใช้ไฟแรงนะคะ ประมาณ 5-10 นาทีได้นะคะ
นาทีได้
สุกแล้ว สุกแล้ว
สุกแล้วอันนี้คือสุกแล้วหยอดไส้ด้วยหน้าด้วย อันนี้ถ้วยมาน้อยมาก
อ๋อ วันนี้เอาถ้วยมาน้อย <laughs>
แล้วก็ไปอีกหลายจุด
ไปหลายที่นะคะวันนี้
หลายที่ส่งลูกน้องเสร็จแล้วตัวเองก็มาขายเอง ช่วงเช้าจะส่งลูกน้องก่อน
อ๋อ ส่งลูกน้องก่อนนะคะ ตอนเช้าแล้วก็มาขายเอง
มาขายเอง
มีหลายจุดค่ะเพื่อนๆ
หลายจุดค่ะ
มีป้ายไหมแต่ละที่ มีป้ายติด
ป้ายทำเดี๋ยวนี้มันก็ไอ้นี่หมดแล้วค่ะ
ไม่ได้ติดแต่ว่าถ้าประมาณขนมประมาณนี้ก็ของเจนุชอะนะคะ
ใช่ค่ะมีแค่ขนมถ้วย
ขนมจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองแหละ
เอกลักษณ์ก็เป็นขนมถ้วยค่ะ เอกลักษณ์ก็คือขนมถ้วย
เป็นขนมถ้วยนะคะ แล้วก็มีขนมกล้วย บางวันก็มีขนมตาลด้วย
ตาลแล้วก็ถั่วแปบขนมต้มอะไรถั่วแปบ
ถั่วแปบอ๋อ ขนมไทยอะค่ะ
พักให้เย็นก่อน
ต้องให้เย็นนะคะ เชิญค่ะ
อันนี้เป็นไส้นี่เป็นหน้า นะคะ30ค่ะ
ไส้หน้าสุกพร้อมกันแล้วนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขนมถ้วยไหมคะ อันนี้ก็ได้เวลาจะยกหยอดค่ะ หยอดไปขายไป
หยอดไปขายไปได้ร้อนๆเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะต้องทำสดๆให้ลูกค้า ต้องเทน้ำออกก่อนนะคะ
อืม
ถ้าไม่เทน้ำออกประเดี๋ยวหน้ากะทิไม่ติด
อ๋อกะทิจะไม่ติด
ใช่ต้องเทน้ำ
ก็ต้องมีเทคนิคของเขานะคะ
ใช่ค่ะ
ทำนานแล้วเราก็รู้ใช่ไหมคะ
มือจับก็ไม่ได้มันร้อน
ร้อนเนี่ยร้อนค่ะ
ใช่ต้องใช้ที่หนีบ
นี่ถ้าคนยังไม่เคยทำนี่จับที่หนีบก็ไม่ได้แล้วหลุดแล้ว <chuckles>
ไม่ได้ค่ะมีความชิน มีคนเคยชิน และแคะก็เละด้วยค่ะ
อ๋อ
คนมือใหม่ต้องแคะเละ
ก็ ยากนะยากเหมือนกันนะคะ
ขนมถ้วยเนี่ยละเอียดมากค่ะ
งานละเอียดเลยอะ
ใช่งานละเอียดมาก
ขนมไทยเนี่ยเป็นงานที่มีไอ้นี่มากเลยนะคะประดิษฐ์ประดอยมากนะ เป็นงานละเอียด <chuckles> แคะออกมาไม่เป็นถ้วยก็ไม่สวย
เละ
<chuckles> ลูกค้าไม่ขายไม่ได้
ฝีมือต้องปราณีต <laughs> ต้องใจเย็นนะคะ
อาใช่ค่ะต้องประณีต เชิญค่ะ
ถามได้ค่ะ ไหนคะ 30
กว่าจะได้ขนมถ้วยให้เรากินก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกันนะคะ
เลยค่ะ แบบไหนคะ เที่ยงเราต้องเตรียมไว้เที่ยงเยอะมากเลย
เดี๋ยวเราก็ทำไว้พอเที่ยงใส่กล่องเอาไว้พอเที่ยงเนี่ยลูกค้าก็จะซื้อทีเดียวเลยนะคะ
ใช่คือไม่ได้พักเลย
จะมานั่งหยอดไม่ได้แล้ว
ต้องเตรียม ใช่ค่ะต้องเตรียมไว้ ต้องเตรียมไว้ วางถ้วยให้เสมอก่อนแล้วก็หยอดหน้า ถ้าไม่เสมอไปเดี๋ยวหยอดหน้าไม่แล้วมันจะเละ
อืม
หน้าไม่เสมอกัน หยอดหน้าต่อ
อาหยอดหน้าต่อนะคะ
อย่าเราผสมมาจากบ้าน
คือถ้าเที่ยงเนี่ยจะมานั่งหยอดไม่ทันแล้วนะคะต้องขายแล้ว
ตรงนี้มันต้องรีบทำขายไปค่ะ
คนเดียวด้วยอะ
ทำไม่ทันลูกค้าใช่ ถ้าทำไม่ทันเดี๋ยว
ช่วงเที่ยงนี้ต้องขายอย่างเดียวแล้วนะคะ
ขายอย่างเดียวค่ะตอนนี้
นาทีทองแล้ว
ต้องมีหน้าที่ต้อง เตรียมให้พร้อม ช่วงเช้าก็ได้อย่างนี้เช้าได้เรื่อยๆ
เช้าๆได้เรื่อยๆ
หยอดให้เสมอ อันไหนถ้วยไม่เสมอก็วางให้เสมอ
น่ารักน่ากินก็ขนมถ้วยเนี่ยแหละค่ะ
ถ้วยไม่เสมอ
ความแตกต่างกันของแต่ละเจ้าก็คือตัวแป้งกับตัวกะทิเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นแล้วแต่สูตรนะคะของใคร
สูตรใครสูตรมัน
น่ารักมากเลยอะ เอาละค่ะเพื่อนๆไม่กวนเจนุชแล้ววันนี้นะคะลิศฝากร้านเจนุชขนมถ้วยขนมกล้วยขนมตาลเอาไว้ด้วยนะคะเจอที่ไหนก็อุดหนุนกันได้นะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากนะคะขอให้ขายดีสุขภาพแข็งแรงนะคะ